ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะมีคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมนะคะก็เปิดโอกาสให้สสอภิปรายญัตติของนายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยที่ไม่เห็นด้วยต่อการที่รัฐบาลขอถอนร่างพรบฉบับนี้ออกไปคือมองว่ามันเป็นการถอนเพราะว่าเสียงสนับสนุนไม่พอคือเป็นการถอนในมุมของทางการเมืองไม่ใช่การถอนเพราะมองว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนึกออกไหมคะเป็นการถอนเพราะว่าตอนนี้เสียงมันไม่พอก็เลยถอนออกไปก่อนนะคะทีนี้ ความน่าสนใจของของเอ่อตรงนี้ก็คือว่ามีการเปิดมีการลุกขึ้นอภิปรายโดยคุณชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์จากพรรคภูมิใจไทยก็อภิปรายปิดญัตตินะคะว่าขอชี้แจงกรณีที่ถูกพาดพิงต่อนายอนุทินชาญวีรกูลที่เปิดเผยข้อมูลลับทั้งๆที่ไม่ใช่เพราะมันเป็นรายงานที่มีการบันทึกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรก็พูดถึงกรณีที่คุณอนุทินเล่าที่เป็นข่าวเมื่อเช้านี้นะคะส่วนกรณีที่บอกว่าภูมิใจไทยเปลี่ยนเพราะตำแหน่งเปลี่ยนความเห็นเลยเปลี่ยนตนยอมรับว่าจริงแต่เปลี่ยนมาตั้งแต่เป็นรัฐบาลเหตุผลก็คือพรรคภูมิใจไทยมีจุดยืนทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับร่างพรบ Entertainment Complex นั้นมีประชาชนเจตจำนงที่ชัดเจนมีตัวแทนทุกศาสนาส่งจดหมายถึงนายกว่าไม่เห็นด้วยดังนั้นจึงต้องเปลี่ยนสรุปแล้วนะคะที่ประชุมก็ลงมติผลปรากฏว่าเสียงข้างมากค่ะสองร้อยห้าสิบสามเสียงเห็นชอบให้ถอนร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรออกไป ส่วนไม่เห็นด้วยมีเพียงแค่หกสิบห้าเสียงเท่านั้นค่ะก็คือเสียงข้างมากโหวตให้ถอนร่างฉบับนี้ออกไปนะคะแต่ว่า ถอนเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าถอนแบบถอนรากถอนโคน มันเป็นการถอนชั่วคราว แล้วก็มีการประเมินว่า ยังมีโอกาสที่ร่างพรบฉบับนี้จะได้ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้ เมื่อรวบรวมเสียงได้ครบถ้วน คือตอนนี้ดูแล้วมันค่อนข้างแน่ชัดแล้วล่ะว่าที่ถอนออกเนี่ยเพราะว่าเสียงมันไม่พอและรวมถึง อาจจะมีสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่า นั่นคือเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรม คือวันนี้ ถอนร่างออกไปก่อน เพื่อที่จะเตรียมเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมขึ้นมาสู่การพิจารณาของสภามีทั้งหมดสี่ร่างด้วยกันมีสาระสำคัญที่มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าไอ้ร่างพรบคาสิโนมันจะถูกถอนออกไปแล้วอ่ะคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็โล่งใจไปได้เปราะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้โล่งใจทั้งหมดเพราะว่า โอกาสที่เขาจะหยิบขึ้นมาเสนอใหม่มันก็มี เพราะว่าวันนี้ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เข้าชี้แจงต่อที่ประชุมในวาระเรื่องของการถอนร่างพรบฉบับนี้คุณจุลพันธ์พูดประโยคนึงบอกว่า รัฐบาลเนี่ย ยังเชื่อมั่นในแนวคิด Entertainment Complex ว่าเป็นกลไกสำคัญในการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ แต่การถอนร่างเนี่ยออกไปก็พยายามจะอธิบายว่าที่ต้องถอนออกไปเนี่ย มันเป็นเรื่องของเอ่อให้เกิดความรอบคอบแล้วก็บอกว่าตอนนี้เพิ่งจะมีการปรับครม.ใหม่ถึงสิบสี่คน เป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของของครม.ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเอามาพูดคุยกันใหม่ทบทวนอย่างลึกซึ้งรอบด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มองว่ามันเกิดปัญหาทั้งเศรษฐกิจโลกปัญหาเขตแดนแรงกดดันทางสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยถอนร่างออกไปครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความรอบคอบแล้วก็ลดแรงปะทะในสังคม พร้อมระบุว่ากระบวนการนิติบัญญัติยังสามารถกลับมาได้ในอนาคตหากมีการเห็นพ้องในรายละเอียดมากพอนี่แหละคือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าถอนเนี่ยไม่ได้ยกเลิกแต่รอจังหวะ รอจังหวะที่สถานการณ์ และคะแนนเสียงมีมากพอก็จะหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือนิรโทษกรรม นิรโทษกรรมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมีการติดตามกันต่อไปนะคะในสี่ร่างนี้เนี่ยมีรายละเอียดที่มีความแตกต่างกันโดยเฉพาะนิรโทษกรรมคนที่โดนคดีทุจริตนิรโทษกรรมคนที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือยังมีความเห็นที่แตกต่างกันในแต่ละร่างอยู่ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อหยิบยกเอาร่างพรบนิรโทษกรรมขึ้นมาเนี่ย นี่จะกลายเป็นตัวจุดประเด็นจุดชนวนความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคมอีกหรือไม่ อ่ะ นะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป สบายใจกับเรื่องคาสิโนแต่ก็ต้องมาติดตามกันต่อกับเรื่องของพรบนิรโทษกรรมค่ะ